1 นาทีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ
อาจารย์เล่าว่าจริงๆแล้วอาจารย์ได้เรียนรู้อะไรเยอะๆเลยก็ได้ครับจากการที่เราแยกวงตรงนี้
ค่ะเดี๋ยวจะสรุปเดี๋ยวจะขมวดนะคะ
ครับ
ตรงนี้จะเป็น4กิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องของการขยายเครือข่ายสิ่งที่เราพบปัญหาก็คือมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าหลายๆโรงเรียนที่เข้ามาในโรงเรียนมาศึกษาเรียนรู้ในโรงเรียนจะทำตัวประมาณขอโทษนะคะพยาธิปากขอ คือจะขอทุกอย่างที่เข้ามาแล้วก็ไม่รู้ว่าขอไปเพื่อที่จะเอาไปทำอะไร นะคะตรงนี้เนี่ยในการจัดการเรียนรู้เราจะมองเห็นว่าการจัดการเรียนรู้โดยการบูรณาการหลักคิดปรัชญาของเศรษฐพอเพียงเข้ามา เป็นการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายตามบริบทของแต่ละโรงเรียนแต่จะมีเป้าหมายเดียวกัน นะคะจะมีเป้าหมายเดียวกันเป้าหมายเดียวกันคืออะไร เราต้องการที่จัดการเรียนรู้ให้เด็กรักตัวเองก่อน ถ้าเขาไม่รักตัวเองเขาก็ไม่สามารถที่จะรักคนอื่นได้ นะคะเมื่อเขารักตัวเองแล้วเขาจะต้องรักครอบครัว หลังจากที่เขารักครอบครัวแล้วเขาก็ต้องมีการรักโรงเรียนของเขาด้วยกิจกรรมหลายกิจกรรมที่สะท้อนที่ตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังให้นักเรียนรักโรงเรียนนะคะแล้วก็รักชุมชน เป็นความคาดหวังว่าเขาก็จะออกไปสู่สังคมได้อย่างมีความสุข กิจกรรมที่จัดไปไม่ว่าจะเป็นส่วนของกิจกรรมใดก็แล้วแต่ในแต่ละโรงเรียน สิ่งหนึ่งที่แต่ละโรงเรียนหรือคุณครูแต่ละคนต้องการที่จะให้เกิดกับตัวของนักเรียนก็คือทักษะ4ทักษะ ทักษะที่1คือทักษะวิชาการ ซึ่งคุณครูทุกคนก็จะจัดอยู่แล้วก็คือในเรื่องของความรู้ต่างๆที่จะถ่ายทอดไปยังนักเรียน แต่อีก3ทักษะที่เรามีความมุ่งหวังโดยการใช้เศรษฐกิจพอเพียงไปบูรณาการในการจัดการเรียนรู้นะคะก็คือทักษะวิชาชีพ เราจะจัดการเรียนรู้อย่างไรให้เด็กมีความรู้สึกมีความเป็นตัวตนของตัวเองในการที่จะนำความรู้ของตัวเองไปเลือกประกอบวิชาชีพของตัวเองได้ ทักษะต่อมาคือทักษะวิชาชุมชน เราจะทำอย่างไรให้เด็กของเรารู้ถึงความเป็นตัวตนของชุมชนเพื่อที่จะพาความเป็นตัวตนของตัวเองไปสู่สังคมประชาคมอาเซียนได้ และสุดท้ายก็คือทักษะวิชาชีวิต จะทำอย่างไรให้เด็กสามารถแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองและก็อยู่ในสังคมได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการจัดการเรียนรู้ภายในโรงเรียนให้กับนักเรียนเพื่อที่จะให้เกิดการเรียนรู้ในการที่เราจะพาศูนย์การเรียนรู้ของเรา ไป สู่สังคมภายนอกให้สังคมภายนอกเข้ามาร่วมเรียนรู้กับเราจะสำเร็จได้นั้นก็อยู่ด้วยแรงขับเคลื่อนของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นะคะนี่คือข้อคิดนะคะเราจะพาตัวเองโดยคุณครูเนี่ยเป็นไปไม่ได้ถ้าผู้บริหารไม่ช่วยที่จะขับเคลื่อนภายใต้การผลักดันของสพฐ.
ถ้าสพฐมองไม่เห็นถึงความสำคัญตัวนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ หรือจะขับเคลื่อนก็ค่อนข้างที่จะยาก และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะ ที่เป็นแรงผลักและขับเคลื่อนให้กับศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 27 ศูนย์ขอบคุณค่ะ